Salmon Podcast มันสดอร่อย
ร่วมสร้างสรรค์โดย ภาพดี ทวีสุข
นี่คือ Podcast เจาะลึกเรื่องราวของโรคภัย
ที่ใครๆก็อาจไม่เคยรู้กับ
โรคภัยใครรู้
โรคภัยใครรู้
สวัสดีครับ พบกับรายการโรคภัยใครรู้นะครับ กับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์ครับ และเช่นเคยพบกับพี่หมอเล็กครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กิติพงศ์สุนทราภา อาจารย์ภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สวัสดีครับพี่หมอเล็กครับ
สวัสดีครับคุณเอกและคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ครับ แล้ววันนี้ฮะเราก็มีแขกรับเชิญ
ครับ
สุดพิเศษอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในรายการวันนี้เนี่ยก็คือโรคมะเร็ง แต่ว่าเป็นโรคมะเร็งในเด็ก
ในเด็ก
เยอะเหมือนกันนะ ที่เป็นมะเร็งตั้งแต่ตอนเด็กๆพบแล้วเราเห็นเด็กแหมแล้วบางทีน่าสงสารด้วย
ครับ อืม
เป็นเด็กที่แบบต้องทำคีโมแล้วก็สภาพร่างกายก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงอยู่แล้ว
อืมผมร่วง ครับ ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะกันถึงประเด็นนี้ครับ ซึ่งวิทยากรพิเศษของเราครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดช หงส์อิง ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิจัย และหัวหน้าสาขาวิชาโลหิตวิทยา และมะเร็งวิทยา ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สุรเดชครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกสวัสดีครับหมอเล็ก
สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวผมขอชมหน่อยนะ
ครับ
คุณเอกนี่ตั้งแต่ออกรายการวิทยุหรือทีวีมาเนี่ย
ครับ
พูดชัดเจนมาก
ครับ
<laughs>
นี่ประทับใจมากเลยนะ
มันเป็นอาชีพฮะ เป็นอาชีพ
คือหนึ่งรอเรือรอลิงแล้วก็ชัดถ้อยชัดคำไม่รัว
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งผมว่า professional
ใช่ครับ อืมต้องเรียนรู้ครับครับ
MC เลยจริงๆเนี่ยต้องขอชมก่อน
โอ้ขอบคุณเลยล่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> เอาล่ะ ก่อนอื่นเรามาคุยเรื่องเมื่อกี้เราได้เกริ่นกันแล้วนะมะเร็งในเด็ก
ครับ
ซึ่งไอ้มะเร็งในผู้ใหญ่เนี่ยเราก็น่าจะมีภูมิความรู้กันมาพอสมควรแล้วว่ามันก็อาจจะเกิดจากหลายปัจจัย แล้วเนื้อร้ายมันอาจจะค่อยๆโต
ครับ
จนเพิ่งจะมาเป็นกันตอนผู้ใหญ่ตอนโตแล้วแต่มะเร็งในเด็กเนี่ย
อืม
คือถ้านับสัดส่วนมันก็น้อยกว่า แล้วไอ้ที่มาที่ไปของมะเร็งในเด็กเนี่ยมันยังไง มันคือกรรมพันธุ์หรืออะไรยังไงฮะ
คือถ้าถามว่าน้อยกว่าเป็นเพราะอายุไง
อืม
เพราะอายุ
เพราะเราจำกัดอายุของเด็กเนี่ยคือประมาณ15 ปี18ปี20
อ๋อ
เราถือว่าเป็นเด็กเยาวชน
ปี อันนี้เราใช้คำว่าอายุถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเขาเรียกสภาพทาง
อืม
biology นะซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียก
อืม
biology หรือสภาพทางเซลล์มะเร็งดีกว่า
อืม
นะเซลล์มะเร็งของเด็กเนี่ยไอ้กับพยาที่ไอ้การก่อให้เกิดโรคเซลล์มะเร็งของเด็กเนี่ยมันก็แตกต่างจากผู้ใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าโรคมะเร็งในเด็กที่เราบอกว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยผมตอบไม่ได้
อืม
นะว่าแค่ชัดเจนแต่รู้แต่ว่ามันอาจจะ extend หรืออาจจะเริ่มตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่ง
ครับ
อืม
ถึงอายุ15 18หรือ20
อืม
25เพราะว่าชนิดของมะเร็งในเด็กจะไม่เหมือนผู้ใหญ่
อืม
น่ะ
ถึงแม้เป็นชื่อมะเร็งเดียวกันแต่ไม่เหมือนผู้ใหญ่อวัยวะเดียวกันที่เป็นมะเร็งก็ไม่เหมือนผู้ใหญ่
อ้าวไม่เหมือนกันเหรอฮะ
ไม่เหมือนกันลักษณะ
ผมก็คิดว่ามันก็เหมือนกันแค่เกิดกับเด็กกับเกิดกับผู้ใหญ่
อืม
ลักษณะเซลล์ก็แตกต่างกัน
อ้าวเหรอฮะ
สาเหตุที่เซลล์แตกต่างกันสภาพเขาเรียกว่าสภาพเซลล์แตกต่างกันพยาธิสภาพก็ไอโครงสร้างของมะเร็งไอเนื้อก้อนเนื้อมะเร็งก็ไม่เหมือนผู้ใหญ่เพราะ
อา เออ
เพราะ การเกิดมะเร็งในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ เกิดจากการเป็นกรรมพันธุ์
อืม
เป็นกรรมพันธุ์
เพราะว่าเด็ก เนื้อ
เพราะฉะนั้นมีคนบอกว่าเอ๊ะมะเร็งนี่เป็นกรรมพันธุ์ไหมนะในสมัยก่อนบอกว่าไม่มะเร็งไม่ใช่กรรมพันธุ์แต่พอระยะหลังๆในช่วงประมาณ 5-10 ปีเนี่ยความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเขาเรียกว่า genome sequencing หรือการตรวจไอ้ Human Genome Project ตั้งแต่ปี 2000 น่ะที่ทาง NIH ประกาศขึ้นมาเนี่ยประมาณ 20 กว่าปีเนี่ยความรู้ในการ sequence ยีนเนี่ย
อืม
หรือการตรวจลำดับเบสของยีนเนี่ยมันเยอะขึ้นจนกระทั่งเราสืบได้ว่ามะเร็งในเด็กเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเกือบ 100% เนี่ยเด็กทุกคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยน่าจะมีความผิดปกติทางพันธุกรรมมาจากพ่อหรือแม่
อืม
อืม
และทำไมพ่อหรือแม่ไม่เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นในระดับสเปิร์มหรือไข่
อ๋อ
ไม่ได้เป็นระดับของตัวคือตัวไข่หรือสเปิร์มหรือสภาพของร่างกายของแม่เนี่ยของพ่อเนี่ยไม่สมบูรณ์เลยผลิตตัวอสุจิหรือตัวไข่เซลล์ไข่ที่ในการเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยผิดปกติ
อืม อ๋อ
แล้วก็ส่งต่อให้ลูก
อ๋อตัวเองไม่เป็นไร
ตัวเองไม่เป็นไร
อืม
อา
อันนี้ก็เป็นอีกอันนี้เราก็เชื่อว่าเป็นอีกกระบวนการหนึ่ง
ครับ
พอว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยเซลล์สืบพันธุ์ในระดับตัวอสุจิกับรังไข่ของแม่หรือของเซลล์อสุจิของพ่อเนี่ยอาจจะผิดปกติ
อืม อืม ครับ
อันนี้จะเป็นที่มาว่าทำไมมะเร็งในเด็กเนี่ยจึงเป็นกรรมพันธุ์
ครับ
อืม
นะครับ
เมื่อกี้ผมติดใจประเด็นที่อาจารย์พูดว่า มะเร็งชนิดเดียวกันเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยแตกต่างกัน
ครับ
อยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างสักประเภทได้ไหมที่แบบเห็นชัดๆเลยว่าโอ้โฮส่องกล้องไปนี่คนละเรื่องเลยอะไรเงี้ย
ใช่ คือไอ้พวกที่อยู่ มะเร็งตับมะเร็งไต
เออ
มะเร็งทุกอย่างเนี่ยที่เป็นอวัยวะที่เหมือนกันในผู้ใหญ่เนี่ยแตกต่างกันชัดเจนเลย
น่ะ
อืม
สาเหตุก็อย่างที่ผมบอกก็คือรูปร่างเซลล์ปกติและการก่อให้เกิดมะเร็งเนี่ยมันเกิดจากการที่มันถ่ายทอดมาจากพ่อแม่แล้วกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงของพันธุกรรมเนี่ยเราเชื่ออาจารย์เล็กกับผมเราทราบดีทั่วโลกนี้เราเชื่อว่าเซลล์มะเร็งทุกคนมีการเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
มันมีการเปลี่ยนแปลงของสารพันธุกรรมมะเร็งผู้ใหญ่ก็มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
แต่มะเร็งในเด็กเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่เกิด
อืม
อืม
แล้วพอมีการเปลี่ยนแปลงอีกสัก1หรือ2ขั้นตอนเกิดเป็นมะเร็ง
อืม
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็คือ2ขั้นตอนขึ้นไป
ครับ
คือ2ยีน2ตัวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดเป็นมะเร็งคือ2ฟากอ่ะเกิดการก็เรียกเพราะว่าเราถ่ายทอดมาจากพ่อกับแม่ใช่ไหมเวลาโครโมโซมอ่ะมันอาจจะมีค่าหนึ่งผิดปกติอีกค่าหนึ่งผิดปกติปั๊บก็เกิดเป็นมะเร็งได้เลย
อืม อืม
แต่ในผู้ใหญ่เนี่ยการเกิดมะเร็งเนี่ยที่บอกว่าเซลล์คนที่เซลล์ถ้าเอาเนื้อเยื่อของมะเร็งมาดูเนี่ยเนื้อเยื่อมะเร็งมันมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมจริงแต่ในผู้ใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหลายขั้นตอน
ครับ
กว่าจะเกิดเป็นมะเร็งเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงถึง10หรือ15หรือ20ขั้นตอน
อืม
กว่าจะเกิดมาเพราะจึงทำไมที่มาว่าในผู้ใหญ่กว่าจะเป็นมะเร็งเนี่ยต้องเหลืออายุ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
40-50 ปีขึ้นไป
เพราะ step มัน
อืม
ใช่มันแต่ในของเด็กเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของไอ้ยีนหรือการเปลี่ยนพันธุกรรมเนี่ยแค่อย่างน้อย2ขั้นตอนก็เกิดเป็นมะเร็งแล้ว
กว่าจะมา อืมๆ อา
อืม
เพราะฉะนั้น
เพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่มันมีอะไรที่มันส่อมาอยู่แล้ว
ถู
อา
กแล้วเกิดเป็นมะเร็งทีนี้ ข้อดีก็คืออย่างนี้
ครับ
เวลาเด็กเป็นมะเร็งอย่างที่ผมบอกการเปลี่ยนพันธุกรรมเนี่ยมันมี2ขั้นตอนเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่เยอะ
อืม
พอมันไม่เยอะเสร็จเนี่ยเซลล์มะเร็งเนี่ยทุกเวลาเราไปดูเนี่ยไอการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ต่างๆมันใกล้เคียงกัน2 3 เพราะวิธีการรักษามะเร็งในเด็กเนี่ยมันจึงตอบสนองต่อการรักษาดีกว่าผู้ใหญ่
อืม อืม
อืม
ผู้ใหญ่เนี่ยสมมติว่ามันมีเซลล์มะเร็งนี้เยอะแยะเลยอันนี้มีการเปลี่ยนแปลง10อันนี้15อันนี้8อันนี้7เพราะเวลาการตอบสนองเนี่ย มันไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมเนี่ยมันแตกต่างกันมากเขาเรียกว่า
นะ
มันมีภาษาอังกฤษเรียก heterogeneity
อืม
ส่วนมะเร็งในเด็กเขาเรียก homogeneous ก็คือเหมือนกัน
ครับ
เพราะมะเร็งในเด็กเนี่ยนอกจากรูปร่างแล้ว ตัวการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมในเด็กเนี่ยก็ไม่เหมือนผู้ใหญ่เพราะว่ามันเหมือนกันและมีอย่างน้อยไม่เยอะสอง
อืม อืม
นี่ถามว่ามะเร็งในเด็กเนี่ยอายุเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงไหนที่เป็นมากที่สุด
อืม ก็เห็นในหนังนะเอาในหนังนะเพราะผมก็ไม่ค่อยมีความรู้มาก
ค่ะ ค่ะ
ในหนังบางทีก็เห็น7ขวบ8ขวบก็เห็นมีแล้ว
อ่ะ ถูกต้องที่มะเร็งในเด็กเนี่ยเราเชื่อว่าหลายหลายโรคเนี่ยเกิดตั้งแต่อยู่ในท้องตั้งแต่ตั้งครรภ์แล้ว
เออ โอ้โฮมาตั้งแต่ ครับ
อืม
อ๋อแต่แค่มันยังอาจจะไม่สำแดงอะไรออกมา
ตั้งครรภ์แล้ว ใช่ แล้วพอออกมาสักพักหนึ่งเราจึงเห็นเลยว่าคนไข้เนี่ยพอแรกคลอดออกมาก็กลายเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือแรกคลอดออกมาก็มีก้อนในตับในไตโผล่มาเรียบร้อยแล้ว
อา
เพราะฉะนั้นจึงมีหลายครั้งเนี่ยที่คุณแม่เนี่ยตั้งท้องแล้วได้ทำตรวจอัลตราซาวด์ ที่ตั้งแต่ทารกอยู่ในครรภ์และพบว่ามีก้อนอยู่ในตั้ง
เออเนี่ยผมอยากรู้มาก
มีอยู่แล้ว
ถ้าเกิดสมมุติเป็นมะเร็งตั้งแต่ในท้องหรือเด็กขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ปกติตั้งครรภ์มันก็จะตรวจดาวน์ซินโดรมหรือตรวจอะไรอย่างเงี้ย
ถูกถูก
อืม
แล้วอย่างเนี้ยตรวจได้ไหม
ตรวจเจอ บางคนก็เจอเลย
เออแล้วมันมีไหมที่แบบเฮ้ยไม่เจอว่ะ
อืม
อ๋อส่วนใหญ่มันจะไม่เจอหรอก
อ๋อส่วนใหญ่จะไม่เจอใช่ไหม
เพราะว่ามะเร็งนี่แบบมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนไง
ครับๆ
มะเร็งในเด็กเนี่ยมันประมาณถ้าจำไม่ผิดในประเทศไทยเนี่ยประมาณ1 ต่อ 2 แสน ของประชากรเด็ก
อืม ครับ
นะเพราะนั้นมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นักใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเจอก้อนเนี่ย
อืม
อาจจะใช่เนื้องอกที
อ๋อเจอก้อนก็เสี่ยงแล้ว
นี้ความเนี่ยมะเร็งในเด็กเนี่ยที่พอเราเจอก้อนเนี่ยข้อดีของมะเร็งในเด็กเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงมันไม่เยอะ
ครับ
มันก็มีบางอย่างที่พอ เป็นก้อนแล้วเนี่ยอยู่ดีๆมันหายของมันเอง
อืม
คือมีก้อนเกือบดูเหมือนจะกลายเป็นมะเร็งแต่พอไปปล่อยไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันดัน regress คือแทนที่จะเป็นมะเร็งมันกลับกลายเป็นเซลล์ที่ เติบโตแล้วปกติไปเองก็ได้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นจึงเป็นอะไรที่มะเร็งในเด็กเนี่ยหนึ่งอยู่ดีๆแล้วเนี่ยมีก้อนแล้วหายเองได้
อืม
หรือถ้ามีก้อนและถึงแม้จะเป็นมะเร็งก็ตอบสนองดี
อืม
นี่แหละคือความเป็นมะเร็งในเด็ก
เอ๊ะ
อาจารย์ครับผมมีทฤษฎีหนึ่งในเทียบกับมะเร็งผู้ใหญ่ครับคือที่เขาบอกมะเร็งผู้ใหญ่ใช้เวลาเป็น10ปี
อืม ครับ
ถูก
ถึงจะเห็นว่าเป็นก้อนมะเร็ง
ถูก ถูก
หนึ่งสาเหตุก็คือเม็ดเลือดขาวเราเหมือนกับต้านมันอยู่แต่ของมะเร็งในเด็กถ้าดูระยะเวลามันสั้นมาก
ถูก
จากเด็กมาเป็นทารกใช่ไหมครับ6-7ขวบก็เริ่มเจอแสดงเม็ดเลือดขาวในเด็กจะทฤษฎีนี้คือเม็ดเลือดขาวอ่อนแอกว่าผู้ใหญ่เป็นส่วนหนึ่งไหมครับอาจารย์ครับ
อืม อ๋อมันก็เลยต้านได้แค่นี้แหละ
ได้ น้อยกว่าผู้ใหญ่เป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
มันก็เลยมาแล้ว
อันนี้ผมตอบไม่ได้
ครับ
นะอันนี้ผมตอบไม่ได้
ครับ
อืม
แต่ผมรู้แต่ว่าเนื่องจากว่ามะเร็งในเด็กเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วมันก็เป็นไปได้เหมือนกันคือภูมิต้านทานเซลล์คนละแบบ
ครับ
อืม
อาจจะเล็กในผู้ใหญ่เนี่ยมันอาศัยผมพูดตรงๆคือ T เซลล์ในเด็กเนี่ยอาจจะอาศัย
อืม อืม ครับ
NK เซลล์ด้วย
อืมเซลล์คนละแบบ
เพราะฉะนั้นมันก็คนละแบบนะถ้านั้นถามว่าภูมิต้านทานจะเกี่ยวข้องกับมะเร็งไหมก็อาจจะเกี่ยวข้อง
ครับ
ไม่มากนักแต่เป็นไปได้แต่เป็น
อืม
ครับ
ไปได้เป็นไปได้
ที่ผมขอกลับไปนะที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเหมือนของเด็ก
อืม
รักษาตอบสนองดีอะไรดีเนี่ย
ครับ
แปลว่ารักษาง่ายกว่าเหรอ
โอ้ง่ายเลย
อ๋อง่ายนี่พูดได้เต็มปากทันทีเลยนะอาจารย์
ง่ายเลยเพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้มะเร็งในเด็กอันนี้เป็นในประเทศไทยนะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวถามสถิติก่อนเนี่ยตอนนี้มะเร็งในเด็กเนี่ยเรามีประมาณเคสใหม่เนี่ยนะก็ประมาณสัก 1,200 ถึง 1,300 รายต่อปี
อืม
ในเด็กที่อายุ 1-15 ปีที่จะเป็นมะเร็ง
ครับ
และมะเร็งในเด็กเนี่ยชนิดเนี่ยมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นได้ทุกอวัยวะ
อืม
อืม
มะเร็งในเด็กเนี่ยมีไม่กี่อวัยวะที่พบบ่อยที่สุดคือมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อืม
อันที่2คือเนื้องอกในสมอง
อืม
อันที่3มะเร็งต่อมน้ำเหลือง อันที่4ก็คือมะเร็งอวัยวะต่างๆเช่นต่อมหมวกไตตับไตกระดูกกล้ามเนื้อแค่นั้นเอง
อืม
ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยมะเร็งในเด็ก
แต่เมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างมามันก็ดูอันตรายหมดเลยนะ
อืม
ซึ่งในหงองมีอะไรนะเม็ดเลือดขาวอะไร
มะเร็งเม็ดเลือดขาว
ใช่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 ทีนี้คำถามก็คือ
อย่างเงี้ย อืม
เด็กเนี่ยมันมีตั้งแต่1ถึง20 25 มะเร็งในเด็กเนี่ยอายุที่พบบ่อยที่สุดช่วงไหนก็คือตั้งแต่แรกเกิดเลยจนถึง5ปี
อืม
อืม
เนี่ยเป็นพวกที่เจอบ่อยที่สุด
อ๋อเกิดถึง5ขวบ
พอลักษณะ5ปีก็จะลงมาละ แล้วจะไปโผล่อีกทีนึงตอนอายุ10กว่าขวบก็จะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ฮะทำไม curve มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อันนี้ก็มีคนถามเหมือนกันเพราะว่าในขณะที่มันมีพอหลังจากที่มะเร็งในเด็กในช่วง5ปีแรกเนี่ยชนิดของมะเร็งเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง
เออเออ อืม
ส่วนในช่วงที่ประมาณ10กว่าปีขึ้นไปเนี่ยความเป็นมะเร็งเนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือนมะเร็งผู้ใหญ่
อืม
มันต้องอาศัยหลาย
อ๋อ
step ในการเกิดเพราะฉะนั้นที่ใน5ปีแรกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกระบวนการการเปลี่ยนแปลงจะได้ที่ผมบอกมี2ขั้นตอนน่ะ
อ๋อ ครับ
มะเร็งในช่วงของเด็กในช่วงแรกๆเนี่ยมีอยู่ประมาณเนี่ย2 3 4ขั้นตอน
ครับ
แล้ว พอหลังจากที่มันเกิดก็เกิดละพอไอ้กลุ่มที่เป็นมะเร็งเด็กๆอายุ10กว่าขวบเนี่ยมันต้องอาศัยมากกว่า2หรือ3ขั้นตอน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น2 peak แรกก็ประมาณสัก
เข้าใจแล้ว
5ปีแล้วก็จะลดไปหน่อยละประมาณ 7 8 แล้วก็จะไปโผล่อีกทีหนึ่งตอนอายุ10กว่าขวบแต่ ถึงไงก็ตามตอนอายุ10กว่าขวบเนี่ยก็ยังไม่ได้สูงเท่ากับตอนอายุ5ปีแรก
อืม
มะเร็งในเด็กเนี่ยมันจะประมาณอายุวัยรุ่นเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะนั้นเราจะเจอเยอะมากในตอน5ขวบแรก
อย่างนี้ถ้าเกิดเจอมะเร็งไอ้ที่15ปีผมขอเรียกเด็กโตแล้วกันนะ
ครับ
อืม
เด็กโตรักษายากกว่าเด็กเล็กถูกไหม
เก่งมากเลย
เออใช่โอ้
ถูกต้องใช่
ใช่ไหม
เยี่ยม
อ่า
เพราะว่า
มากเลยครับ
นี่ผมเป็นคนที่ท่องสูตรูคูณยังไม่แม่นเลยนะ
ถ ก ใช่เพราะว่ามะเร็งในเด็กเนี่ยแม้กระทั่งเป็นเรื่องคล้ายอวัยวะเดียวกันเนี่ยแต่พอมันชื่อเดียวกันเนี่ยแต่พอไปพบในอายุ10กว่าขวบรักษายากกว่าตอนอายุ5ปี
อ่า อ่า
อืม
เพราะความซับซ้อนของเซลล์
อืม
มันมีเยอะ
อื
นี่แหละจึงเป็นที่มาว่าที่เพราะว่ามันแปรผันตามอายุแล้วก็แปรผันแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการรักษายังไงก็ยังดีกว่าผู้ใหญ่ถึงแม้อายุจะ10
ม ครับ
กว่าขวบก็ยังดีกว่าผู้ใหญ่
อืม
อืม
ผมถามอาจารย์หน่อยว่าถึงแม้ว่าเด็กจะรักษายุ่งยากน้อยกว่าผู้ใหญ่แต่มันมีมะเร็งอันไหนไหมที่ยุ่งยากสุดเลยโอ้เจออันนี้นี่ถึงแม้จะง่ายกว่าผู้ใหญ่นะแต่โอ้อันนี้ยุ่งยุ่งสุดเลย
สมอง
สมอง
อืม
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าหนึ่งมันเป็นอวัยวะที่ควบคุมร่างกายทั้งหมด
อืม
แล้วมันอยู่ในกะโหลก
อืม
แล้วพอเราตัดออกไปเนี่ยมันจะมีทุพพลภาพ
ครับเออวิธีการรักษาคืออะไร
มะเร็งเนี่ยตอนนี้วิธีการรักษาเพราะเดี๋ยวเราจะมีวิธีคุณอาจจะต้องถามและความก้าวหน้าในการรักษามะเร็งคืออะไรมะเร็งตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็รักษาอยู่ประมาณ 3ขั้นตอนผ่าตัดเคมีบำบัด
อืมอืม ผ่าตัด คีโม
ฉายแสง
ฉายแสงอืม
ใช่แต่ การฉายแสงในเด็กเราอยากจะหลีกเลี่ยงมากที่สุด
อืม
เพราะว่าฉายแสงเนี่ยมันจะส่งผลกระเทือนต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย
อืม
อย่างมะเร็งสมองเนี่ยพอมีเนื้องอกในสมองถ้าคุณฉายแสงไปที่สมองเนี่ย
อ๋อแล้วยิ่งเป็นสมองด้วยเนาะเออ
ใช่แล้วปรากฏว่าแสงเนี่ยมันจะทำลายเนื้อสมองที่ดี
อืม
ทำให้เด็กที่รอดชีวิตเนี่ยจากมะเร็งสมองเนี่ยจะมี IQ ต่
อืม
อืม
ำเพราะเด็กพวกนี้ต้องเจริญเติบโตอย่างผู้ใหญ่เนี่ยเป็นมะเร็งสมองอายุสัก70คุณฉายไปเสร็จเขาก็มี ปัญหาเหมือนกันเรื่องอัลไซเมอร์
อืม
แต่70เนี่ยอยู่อีกแค่ไม่กี่ปีอายุสัก10ปีก็เสียชีวิตแต่เด็กเนี่ยจะเจริญเติบโตจากอันเนี้ยไปถึงอายุ 50-60 แล้วเจริญเติบโตแบบ IQ ตก
อืม
เพราะฉะนั้นแสง
ถึงขั้นจะเอ๋อเลยไหม
เพราะตอนนี้เราถึงจะมีวิธีการรักษา
ได้เลยไหม อืม
พยายามจะลดจำนวนแสงลง หรือหลีกเลี่ยงไปเลยโดยใช้วิธีการรักษาโดยการเคมีบำบัดหรือ targeted therapy
Targeted Therapy
ก็คือการรักษาที่ไม่ใช่เคมีบำบัดแต่เป็นสารบางอย่างที่เป็นเฉพาะเจาะจงกับตัวโรค
อา
เนี่ยในผู้ใหญ่เขากำลังใช้กันเยอะเนี่ยแต่ในเด็กเนี่ยเราก็เริ่มมีอันนี้มาใช้กันเพื่อจะหลีกเลี่ยงการฉายแสง
ครับ ไอ้ Targeted Therapy นี่คืออะไรครับ
ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่ามะเร็งเนี่ยมันมีสารพันธุกรรมเปลี่ยนแปลง
อา ครับ
เพราะเราก็เอาสารพันธุกรรมที่เปลี่ยนแปลงที่ก่อให้เกิดมะเร็งเนี่ยหายาไปบล็อกตรงจุดนั้น
อืม
จาก
เฉพาะที่เฉพาะอวัยวะ
เฉพาะไม่ใช่เฉพาะว่าเฉพาะ
ไม่ใช่แบบ
เจเนติกหรือเฉพาะยีนที่ผิดปกติ
อ๋อ ตรงจุดนั้นด้วย
ตรงจุดนั้นที่มันก่อให้เกิดมะเร็งแล้วไป
ไม่ใช่อวัยวะนั้นด้วยอ๋อ
อืม
บล็อกตรงนั้นเลยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมะเร็งไปบล็อกอันนี้เขาเรียก targeted ซึ่ง
อืม
targeted therapy ในผู้ใหญ่เนี่ยใช้เยอะ
อืม
สาเหตุที่ใช้เยอะเพราะว่าในผู้ใหญ่เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงทางยีนที่เยอะ
ครับ
ก็เลยมียาให้ลองใช้เยอะและอย่างหนึ่งคือบริษัทยาเนี่ยมักจะไม่ค่อยวิจัยมะเร็งเด็ก เพราะว่าได้เงินน้อย
อืมเรื่องเศรษฐกิจ
อ๋อเป็นเรื่อง
เพ
<chuckles> เรื่องเงินเนาะ
ราะนั้นจึงเป็นปัญหาว่าทำไมผมถึงสนใจเรื่องมะเร็งเด็กหนึ่งถ้าเราทำความเข้าใจกับมันดีๆอีกหน่อยเนี่ยนี่คือความหวังของพวกเราที่หมอมะเร็งเด็กคือหนึ่งเราจะพยายามจะหลีกเลี่ยงการฉายแสง เราจะลดการใช้ยาเคมีบำบัดลงแล้วหายาพวกนี้ไปทำลายเฉพาะหรือ targeted สำหรับมะเร็งเด็ก
อืม
เพราะว่าถ้าเราค้นคว้าเรื่องนี้มาเด็กทุกคนก็จะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ทุพพลภาพจากการรักษา
อืม อ๋อเข้าใจแล้ว ก็อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนกับ แนวทางแบบ ใช้คำว่าอุดมคติได้ไหมที่อยากจะทำที่สุด
ไม่ใช่อุดมคติ
อืม
มันเป็นความจริงอะ
อืม
ถ้าอุดมคติดูรู้สึกเหมือนฝันแต่เราอยากทำ
<laughs>
ทีนี้ก็อย่างที่อาจารย์เล็กกับผมเนี่ยทำก็คือเรื่อง immunotherapy
ครับ
นะเพราะเราก็ทำอีกอันหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าในเด็กเนี่ยเราก็เชื่อว่าสาเหตุที่เป็นมะเร็งที่อาจารย์เล็กบอกเนี่ยว่า ไอ้ระบบภูมิคุ้มกันอาจจะตกได้ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันได้
อืม
นะทีนี้เราก็มีการเพิ่มภูมิคุ้มกันเนี่ยโดยการที่ใช้ในหลายรูปแบบเช่นเพิ่มแอนติบอดีหรือไปทำให้เม็ดเลือดขาวมันแข็งแรงแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งอันนี้ก็มีเหมือนกันที่เราทำในมะเร็งในเด็กครับ
อืม ครับ ปกติที่เราเจอเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าปีหนึ่งเราประมาณเจอ 1,300ใช่ไหม
1,000 กว่า 1,300 คน
ไอ้รักษาหายเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
นี่ก็แบบเป็นคำถามที่ดีมากเลยตอนนี้มะเร็งในเด็กที่รักษาด้วยการรักษายาเคมีแบบปลูก ผ่าตัดฉายแสงแล้วการปลูกถ่ายไขกระดูก
อืม
ซึ่งการปลูกถ่ายกระดูกเนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับลิวคีเมียแล้วลิวคีเมียเป็นโรคที่พบมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในเด็กประมาณ 30% เพราะฉะนั้นเรารักษาเนี่ยด้วย4วิธีการผ่าตัดเคมีบำบัด
ครับ
นะครับ แล้วก็ ฉายแสงเนี่ยอันนี้สำหรับมะเร็งที่เป็นก้อน
ใช่ใช่ ครับ
นะแล้วก็มะเร็งลิวคีเมียด้วยนะแต่การที่เราจะใช้ไอ้ตัวที่เป็นการปลูกถ่ายเนี่ยเราเพิ่มจากมะเร็งเม็ดเลือดขาวซึ่งถ้ารักษา
อืม
ไม่ได้ด้วยยาเคมีบำบัดเราอาจจะต้องปลูกถ่ายไขกระดูกหรือสเต็มเซลล์
อืม
นะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง เพราะโอกาสที่หายเนี่ยทั้งหมดเดี๋ยวนี้มะเร็งในเด็กเนี่ยถ้ามีอยู่4คน3คนจะหายขาด
อืม
ขาดเลยเหรอครับ
ผมเนี่ยมี
นะฮะโอ้
ผมกลับมาเมืองไทย25ปีเนี่ยผมรักษาคนไข้ผมเรียกว่าโอ้หลายพันคนนะอาจจะเกือบถึงหมื่นก็ได้นะที่ผ่านหูผ่านตาผมเนี่ยนะ
ครับ
มีคนไข้เนี่ยที่ผมพยายามรักษาโดยใช้วิธีการที่บอกว่าพยายามหลีกเลี่ยงการฉายแสงพยายามอะไร ไปจบ โคลัมเบียก็มี
อืม
อืม
เป็นนักเรียนแพทย์หลายคนก็มี
ครับ
เพราะเราพยายามที่จะไม่ฉายแสงไม่ทำอะไรแล้วก็เนี่ย
อืม
เด็กพวกนี้หายเจริญเติบโตตอนนี้เป็นอายุผมจำได้ว่าคนไข้ที่ผมเนี่ยมาตั้งที่ผมรักษาเนี่ย20กว่าปีที่แล้วเนี่ยมีหลายคนเลยที่ตอนนี้เป็นนักเรียนแพทย์ไปแล้ว
ครับ
เป็นวิศวกรก็มี
อืม
เป็นนักกฎหมายก็มี
ครับ แล้วเมื่อกี้อาจารย์บอก3ใน4หายแล้วปกติเลย แล้ว1ใน4ที่เหลือเนี่ยคือถึงขั้นเสียชีวิตไหมหรือว่า
ก็ เสียชีวิต
เสียชีวิตเลย
ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามจะให้ไอ้1ใน4ที่เสียชีวิตเนี่ยกลับคืนมา
อืม
แล้วไอ้3ใน4ที่มีชีวิตอยู่เนี่ยลดทุพพลภาพ
ครับ
โดยการหาแนวทางการรักษาใหม่ๆนี่แหละคือสิ่งที่อยากจะทำ
อืม คือ และที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยเขาเสียจากแบบอะไรเพราะว่าด้วยเนื้อร้ายมันมากมันเยอะเกินหรืออะไร
แม่อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีก็มีคนบอกว่ามะเร็งในเด็กอย่าไปรักษาเลยเพราะเด็กเนี่ยนะ อ่อนแอ
อืม
เดี๋ยวทำอะไรก็เสียชีวิตหมด
ทำคีโมไปเดี๋ยวก็ยิ่งแย่ไปเข้าไปใหญ่อา
ใช่ใช่ปรากฏว่า หารู้ไหมว่าเด็กเนี่ยทนต่อยาเนี่ยได้ดีกว่าผู้ใหญ่
อ๋อฟื้นฟูดีกว่าเหรอ
จริง
อืม
เด็กเนี่ยทนต่อยากินบัตรดีมากเลยนะผู้ใหญ่เนี่ยแค่เห็นยาก็อาเจียนละ แต่ว่าเด็กที่ vulnerable หรือเด็กที่แบบทนสภาพต่อยาไม่ได้เนี่ยคือต่ำกว่าขวบ เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าการรักษามะเร็งในเด็กเนี่ย โอกาสอัตราเสียชีวิตพวกต่ำกว่าขวบเนี่ยพวกเนี้ยจะยาก จนกระทั่งพอหลังขวบไปแล้วพวกเนี้ยโอ้อาการดี
เริ่มที่จะเติบโตแล้วอา
โอ้ดีดีดีเลยแล้วอันนี้ก็คือรักษาแต่อย่างไรก็ตามโดยรวมๆแล้วก็ประมาณ3 ใน 4อีก1 ใน 4เนี่ยไม่หายก็จะเสียชีวิตไปจากการที่โรคมันกลับ
อืม
อาจารย์ครับและที่ผมทราบมาว่ารามาธิบดีกำลังทำวิจัยเพื่อหาแนวทางการรักษาใหม่โดยใช้เซลล์บำบัด
ใช่
ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
โอ้อันนี้ก็เนี่ยแหมอาจารย์เล็กก็ถามเดี๋ยวพวกเราลืมไปเลย
ครับ
<laughs>
<laughs> คือตอนนี้อาจารย์เล็กกับผมก็ทำงานเขาเรียกว่า CAR T cell
อืม
ก็คือการตัดต่อยีนของเม็ดเลือดขาว เพราะเรารู้ว่ามะเร็งเนี่ยภูมิต้านทานมันตก เราก็เอาเม็ดเลือดขาวนี่ออกมาเนี่ยแล้วก็มาทำในห้องปฏิบัติการอย่างดีเลยนะ
อืม
แล้วก็นำยีนเนี่ยที่เขาเรียกว่าการ engineer นะโดยการโคลนยีนที่ทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยไปกินเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้น
อืม
โดยใช้วิธีการนำเข้าไปในเซลล์เนี่ยเราต้องใช้lentivirus เอามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยที่ต่างประเทศเนี่ย approve แล้วนะ ที่อเมริกาเนี่ยที่บริษัทโนวาติสอันนี้เอ่ยชื่อได้เลยนะเขาผลิตเนี่ยเข็มหนึ่งเนี่ยประมาณ
ครับ
15 ล้าน ต่อหนึ่งครั้ง
บาท <chuckles>
15 ล้านบาท
ใช้กี่เข็มอะ
เข็มเดียว แล้วเราทำเนี่ยต้นทุนตอนนี้เหลือประมาณ
อ๋อ
700,000 บาท
โอ้โฮ
แล้วเราก็สามารถจดสิทธิบัตร
10เท่า
มี patent เป็นของเราได้
อืม
ซึ่งตอนนี้ผมกับอาจารย์เล็กเนี่ยก็กำลังจะทำวิจัยเรื่องนี้ต่อ
อืมครับ
เพื่อที่จะเอาไปผลิตและให้คนไทยได้ใช้ของถูก แล้วก็ได้ผลคุณภาพเท่าเทียมกับที่ต่างประเทศ
อืม
นี่แหละคือ CAR T-cell
อา
นี่แหละที่สิ่งที่เราประสบความสำเร็จตอนนี้ และเราสามารถไปจดสิทธิบัตรแล้วสามารถที่จะนำไปสู่ท้องตลาดได้
อืม เอ๊ะเท่ากับว่าถ้าเกิดสมมุติใช้ไอ้ระบบ CAR T cell ที่บอกว่าเป็นแบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเท่ากับก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันตัวเรามันสูงขึ้น
ถูกต้อง
เพื่อไปฆ่าเซลล์มะเร็ง
ถูกต้อง ซึ่งตอนนี้เราจะใช้ไอ้ตัวนี้
อา
CAR T-cell สำหรับคนที่คุณเอกถามผมว่าไอ้เหลืออีก1 ใน 4แล้วไม่หายไอ้นี่จะไปเสริม
เออ อ๋อไปเสริม
ค่ะทีนี้ก็มีคนเขาบอกว่าในเมื่อเรารักษาตอนแย่ๆเนี่ยแล้วมันยังหายทำไมไม่ไปใส่ในตอนแรก ตอนนี้เราก็ขยับจาก CAR T-cell เนี่ยไม่ใช่มารักษาตอนที่โรคกลับแล้วไปรักษาตั้งแต่แรกเลย
อืมๆ อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่งานวิจัยที่เราบอกเนี่ย มันจะมีโอกาสใช้ได้เยอะขึ้น
อา
เพียงแต่ว่าไอ้ตัว ที่ดูแลเม็ดเลือดขาวที่มันเป็นเฉพาะเนี่ย มันเป็น targeted อย่างหนึ่ง
อืม
คือมะเร็งเม็ดเลือดขาว ชนิดนี้ก็ต้องรักษาด้วย target ตัวยีนตัวนี้
อืม
เพราะมันจะเป็นลักษณะ
ไม่ใช่
personalize
ไม่ใช่ว่าแบบเดียวแล้วครอบจักรวาลหมดูอา
ถ กเพราะฉะนั้นถามว่านอกจากมะเร็งนอกจากเม็ดเลือดขาวแล้วตอนนี้มันมีการผลิต
ต้องเฉพาะของมัน
CAR สำหรับอวัยวะอื่น มะเร็งที่อื่นอีก
อืม
เช่นในเด็กเนี่ยนะ เช่นมะเร็งต่อมหมวกไตมะเร็งสมองตอนนี้เรากำลังทำกันอยู่ เพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนโรคก็ต้องเปลี่ยน target ใหม่
อืม
นี่แหละจึงเป็นที่มาว่าทำไมมันถึงแพง เพราะว่ามันไม่ได้ผลิตเป็นแบบ bulk
อืม
มันต้องผลิตคนต่อคน มันถึงเลยแพง
อืม อืม โอ้โหยุ่งยากมากนะแล้วอย่างนี้เนี่ย
ถูก แต่ยุ่งยากยังไงเราก็ทำได้เองในบ้านเรา
ครับ
ซึ่งผมมั่นใจว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่เราเป็นแห่งแรกในอาเซียนเลย
อันนี้เป็นไปได้ไหมว่าเราจะเห็นภายในกี่ปีกี่ปีหมายถึงในเมืองไทยนะ
อ๋อนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่หมายถึงแบบที่อนุญาตเลยอนุมัติแล้ว
ภายใน3 ปีข้างหน้า
3 ปีนะ
ใช่ เพราะตอนนี้เราก็มีบริษัทที่บริษัทเหมือนบริษัท pharma เลยแหละที่นักลงทุนมาลงทุนคนไทยกันเองเนี่ยมาตั้งห้องปฏิบัติการให้ได้มาตรฐานโลกเลยก็คือ
ครับ
World GMP เนี่ย
อืม
และเอาผลงานที่ผมไปเนี่ยไป license และส่งให้ไปผลิต คือเหมือนบริษัทยาแบบ Novartis แบบ Roche แบบอะไรอย่างนั้นเลยเนี่ยเราทำขึ้นมาในประเทศไทย
อืม
เพราะเราต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น Blue Ocean ในเรื่องของ pharma
ครับ
เพราะตอนนี้เราผลิตยาไม่ได้เลยนะ
อา
ยานี้เราผลิตยามะเร็งหรือยาอะไรก็ตามเราผลิตไม่ได้เลย
อืม อันนี้เท่ากับว่า
ต้องซื้อเขาหมดเลย
ถ้าอันนี้ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เด็กแล้วมะเร็งผู้ใหญ่
ถูก ใช่เลย ตอนนี้เพราะก็ผมกับอาจารย์
อา
กับหมอเล็กเนี่ย เรากำลังจะทำอีกมะเร็งอีกหลายมะเร็ง
อืม
เรากำลังลงหลายตัวเลย
ๆอาก็ถือว่าถ้าอันนี้มันสำเร็จมันต่อยอดได้แล้ว
เพราะเราใช้
มันก็ไปได้แล้ว
core structure หรือ core facility อันเดียวกัน
อืมเป็น
อืม
แล้วก็ต่อไปอีกหลาย ๆ โรค
ครับ
อืม นะ
อืมน่าภูมิใจนะครับ <chuckles>
โอเค โอ้โฮอันนี้มันก็คือก่อนหน้านี้เคยคุยเรื่องเนี้ยกับหมอเล็กแล้วแต่ไม่คิดว่าเออมันเสร็จแล้วแล้วมันอยู่ในอนาคตที่ใกล้มาก
ครับ ใช่
เพราะผมอะเคยได้ยินเรื่องเนี้ยจากหมอเล็กเมื่อ 7 ปี
นานแล้วนะครับ <chuckles>
นานน่าจะร่วม 10 ปีแล้วนะอา
เนี่ยก็ หมอเล็กกับผมเนี่ยเราทำงานร่วมกันเนี่ย
โอ้โฮ
กำลังจะไปทำต่ออีกหลายโรคเลยทีนี้
ผมดีใจครับเพราะอาจารย์เป็นอาจารย์ผมเลยต้องบอกกันว่าอาจารย์เป็น role model ของผมเลยนะครับ <chuckles>
ผมก็จะชวนอาจารย์เล็กเนี่ยเพื่อจะทีนี้เราก็พยายามจะบอกว่า
ครับ
พอเราทำแพลตฟอร์มนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็อยากเห็นแพลตฟอร์มที่
อืม
มีนักลงทุน
อืม
มาลงทุนงานวิจัย
อืม
ซึ่งเราก็อยากจะเห็นว่าไอ้งานวิจัยเนี่ยผมจะบอกได้เลย อันเนี้ยมันทำต่อได้ไม่ได้เนี่ยแล้วมาช่วยกันลงทุน เพื่อประเทศไทยเนี่ยเราจะได้ ผลิตของที่มี patent
อืม
คือเราไม่เข้าใจไงคำว่า patent หรือสิทธิบัตรคืออะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเราไม่มีสิทธิบัตรเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ
อืม
เราต้องซื้อเขาตลอด เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่นักวิจัยจะต้องรู้
ใช่และอันนี้มันผมว่ามันเป็นความต้องการสองขาที่ไม่บรรจบกัน
ถูก
คือนักลงทุนเนี่ยบางทีอยากลงทุนนะแต่ ตรงไหนอะไม่รู้อันไหนมัน
ใช่
work ขณะที่นักวิจัย ได้ยินเสียงบ่นว่าไม่มีเงิน <laughs> ถูกไหมล่ะเงินวิจัยคนไทยก็น้อยกว่าต่างประเทศเขาเยอะอยู่แล้วเออมันเหมือนกับเป็นเส้นทางที่
ถูก นี่แหละ จึงเป็นที่มาที่ทำไมผมถึงผันตัวจากการที่เป็นนักวิจัย
นะไม่ค่อยเจอกัน ครับ
และยังเป็นนักวิจัยอยู่นะ แล้วก็ยังรักษาคนไข้อยู่นะแต่เรา
อืม
ฝันที่อยากจะเห็นมีกองทุนหรือ
อืม
funding อันหนึ่งเนี่ย
อืมอืม
ที่มาสนับสนุนการวิจัยเพราะตัวผมเองเนี่ยผมก็อยากจะคิดที่อยากจะชวน
อืม
investor ในเมืองไทย
อืม
ผมเชื่อว่าคนไทยมีเงินเยอะ
อืม
นักวิจัยเนี่ยก็มีของดีๆเยอะ แต่เราไม่เคยมีแพลตฟอร์มอะไรที่จับสองขานี้มารวมกัน
อืม อืม
เพราะตัวผมเองเนี่ยเคยผ่านร้อนผ่านหนาวเรื่องนำงานวิจัยไปสู่ commercial ได้เนี่ย
อืม
เราก็อยากจะผมกับอาจารย์เล็กเนี่ยจากหมอเล็กเนี่ยมานั่งคุยกันว่าเราสามารถที่จะจัดตั้ง ไอ้ฟอรัมอันหนึ่งหรือกองทุนอันหนึ่งได้ไหม
อืม
แม้กระทั่งเป็น private equity fund อันหนึ่งเนี่ยแล้วจับสองขาเนี่ยมาชนกันให้ได้
อืม
แล้วตัวเราเองเราก็จะบอกเอ๊ะนักวิจัยคนนี้เนี่ยไม่ใช่ของแท้อยู่ออกไป
อืม
เพราะ investor เขาจะได้สบายใจว่าเขาจะได้ของจริงไปพัฒนาต่อ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราอยากทำ
ครับ แหมฟังแล้วก็นะก็ถือว่าถ้าเกิด แม้แต่งานเดียวเนี่ยมันประสบความสำเร็จมามันก็เป็นประโยชน์ต่อคนไทยบางทีเนี่ยบางงานอาจจะเป็นประโยชน์ต่อโลกด้วย
อืม
เออไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียว
ใช่ครับ
ถูกแล้วผมก็อาศัยแพลตฟอร์มเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ผมฝันแล้วผมคุยกับคุณหมอเล็กหลายครั้งแล้วเนี่ย เรานักวิจัยไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กไทยไม่อยากเรียนวิจัยไม่อยากทำวิจัย
อืม
ไม่อยากเรียนวิทยาศาสตร์ เพราะคิดว่ามันหาเงินยาก
ถ้าสายเนี้ยก็ไปเรียนหมอหน้า <laughs> ที่เจอเยอะนะ เรียนหมอความงามไงก็จะรวยกว่าเยอะไง
ทีนี้ไม่เป็นไร ทีนี้ผมเนี่ยเป็นนักวิจัยแล้วผมก็ชอบถึงแม้ผม
ครับ
เนี่ยนอกจากงานวิจัยผมก็รักษาคนไข้สอนหนังสือแล้วเนี่ย
อืม
ความฝันอันนึงที่ผมเคยคุยกับหมอเล็กตั้งแต่ผมกลับมาจากเมืองนอกผมเคยสอนเขานะ
ครับ
อืม
แล้วผมก็บอกทุกครั้งเลยนะว่าผมอยากทำอันเนี้ยเพราะอะไรเพราะผมอยากจะเห็นมี แพลตฟอร์มอันนึงสามารถที่จะระดมเงินแล้วสร้างระบบวิจัยแล้วสร้างเด็กไทย
อืม
วันหนึ่งก่อนผมจะเสียชีวิตผมเห็นเด็กไทยคนหนึ่งได้ Nobel Prize
อืม
นี่คือผมสิ่งที่ผมฝัน
เออ เราไม่เคยมีเลยนะประเทศ
และแพลตฟอร์มของการเนี้ยถ้าเราทำแพลตฟอร์มในการสร้าง Nobel Prize เนี่ยมันจะพัฒนาทั้งประเทศ
อืม
เพราะว่าเวลาอยู่ขับเคลื่อนพวกเราขับเคลื่อน ได้ระบบหนึ่งเนี่ยมันจะต้องขับเคลื่อนทั้งประเทศไงเพราะมันต้องมีการระดมคนเก่งมันต้องมีการฟื้นช่วยกันอย่างที่จะเนี่ยผมยังคิดเลยว่าถ้าผมหลังเกษียณเนี่ยผมก็จะไปสอนตามที่ต่างๆของต่างจังหวัด
อืม อืม
ไป inspire เด็กให้สนใจวิทยาศาสตร์
อืม
และเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจสังคม
อืม
อืม
วิทยาศาสตร์ที่ดี
อืม
จะต้องเข้าใจสังคมคือมีจิตสาธารณะ
อืม
การที่คุณเนี่ยเอาเวลามาทำวิจัยแล้วผลิตได้เนี่ยคุณก็ต้องเสียเวลาคุณนะแสดงว่าคุณก็ต้องมีจิตสาธารณะอย่างหนึ่ง ไม่งั้นคุณก็จะไม่มาบ้างานวิจัย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ยมันต้องมีจิตสาธารณะที่มีความหวังที่อยากจะช่วยประเทศ
อืม ไม่มีจิตสาธารณะมันก็นะอาจจะมองไปถึงเรื่องเงินซะอย่างเดียวนะเออ
ใช่เพราะมันก็ทำวิจัยแป๊บๆจบแล้วแล้วก็มองเรื่องเงินอย่างเดียว
อืม
อืม
ครับ <laughs> เอาละฮะวันนี้นะต้องขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณ
อาจารย์หมอ
สวัสดีคุณ
ครับอาจารย์ครับ
มากครับขอบคุณครับ
เอกครับ
<chuckles>
คุณผู้ฟังนะครับก็ถ้าเกิดฟังแล้วเนี่ยมีไอเดียอยากจะแนะนำติชมหรือว่ามีคำถามเนี่ยก็ส่งกันมาได้นะครับในเพจของ Salmon Podcast หรือว่าภาพดีทวีสุขนะครับวันนี้เราสามคนลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โรคภัยใครรู้